สวัสดีครับสมิธออโต้พาร์ทนะครับวันนี้แนะนำสินค้าตัวหนึ่งนะครับเป็นชุดสแกนรถยนต์นะครับคุณภาพศูนย์นะครับ เป็นแบบไหนเราไปดูกันครับ ตัวนี้นะครับเป็นโปรแกรมสแกนรถกระบะครับ CE1 นะครับ Toyota Isuzu Ford Mazda นะครับถ้าท่านมีหัวสแกนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น MVCI Tactic VX Diag นะครับหรือว่าหัวอื่นที่สามารถใช้งานได้นะครับก็สั่งซื้อได้นะครับโปรแกรมที่เราให้ไป 1 โปรแกรมศูนย์ของ Toyota ครับ Techstream เวอร์ชัน16 นะครับสแกนได้เต็มระบบนะครับเลินหัวฉีด เลินปั๊มนะครับได้หมดนะครับโปรแกรมที่2นะครับโปรแกรม Isuzu นะครับ GDSS ปี 2020 นะครับเต็มระบบทุกระบบนะครับ ตัวนี้นะครับสแกนได้ตั้งแต่ปี 2011 จนถึงปีปัจจุบันนะครับ โปรแกรมมีทั้งซ่อมบำรุงแล้วก็มีโปรแกรมฐานข้อมูลนะครับโปรแกรมที่3นะครับโปรแกรม Ford Scan สำหรับ Ford Mazda นะครับ Ford Ranger Raptor นะครับหรือว่าเป็น Mazda BT 50 สามารถสแกนได้เต็มระบบเลยนะครับสนใจติดต่อสั่งซื้อมาขอบคุณครับ โอเคครับชมกันแล้วนะครับถ้าท่านสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อมาได้นะครับเรามีทั้งชุดสแกนที่มีหัวสแกนกับโปรแกรมนะครับหรือว่าถ้าท่านมีหัวสแกนแล้วที่ท่านสามารถใช้กับโปรแกรมของเราได้นะครับท่านก็สามารถสั่งซื้อแต่เฉพาะโปรแกรมนะครับชุดโปรแกรมของเรานะครับสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อมานะครับวันนี้แนะนำสินค้าเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ